สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่า E-book นะคะ ความหมาย E-book ย่อมาจากคำว่า Electronic Book หมายถึงหนังสือที่สร้างขึ้นโดยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ มีลักษณะเป็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ โดยปกติมักจะเป็นแฟ้มข้อมูลที่สามารถอ่านเอกสารผ่านทางหน้าจอคอมพิวเตอร์ ทั้งในระบบออฟไลน์และออนไลน์ คุณลักษณะของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ สามารถเชื่อมโยงจุดไปยังส่วนต่างๆของหนังสือ เว็บไซต์ต่างๆ ตลอดจนมีปฏิสัมพันธ์และตอบโต้กับผู้เรียนได้ และสามารถสั่งพิมพ์เอกสารที่ต้องการออกทางเครื่องพิมพ์ได้ อีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์สามารถปรับปรุงให้ทันสมัยได้ตลอดเวลา ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้จะไม่มีในหนังสือธรรมดาทั่วไป ที่มาการพัฒนาเทคโนโลยี หนังสือที่มีอยู่โดยทั่วไปจะมีลักษณะเป็นเอกสารที่จัดพิมพ์โดยกระดาษ แต่ด้วยความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย และความเปลี่ยนแปลงด้านอิเล็กทรอนิกส์ที่มีการพัฒนาต่อเนื่องอย่างไม่หยุดยั้ง ทำให้มีการคิดค้นวิธีใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วย จึงได้นำหนังสือดังกล่าวเหล่านั้นมาทำคัดลอก โดยที่หนังสือก็ยังคงสภาพเดิม แต่จะได้ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นแฟ้มภาพขึ้นมาใหม่ วิธีการต่อจากนั้นก็คือจะนำแฟ้มภาพตัวหนังสือมาผ่านกระบวนการแปลงภาพเป็นตัวหนังสือ ด้วยการทำ OCR คือการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อแปลงภาพตัวหนังสือให้เป็นตัวหนังสือที่สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้ โครงสร้างของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ มี หน้าปก คำนำ สารบัญ สาระของหนังสือแต่ละหน้า อ้างอิง ดัชนี ปกหลัง ประเภทของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ มี 1. หนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือแบบตำรา 2. หนังสืออิเล็กทรอนิกส์แบบหนังสือเสียงอ่าน 3. หนังสืออิเล็กทรอนิกส์แบบหนังสือภาพนิ่งหรืออัลบั้มภาพ 4. หนังสืออิเล็กทรอนิกส์แบบหนังสือภาพเคลื่อนไหว 5. หนังสืออิเล็กทรอนิกส์แบบหนังสือสื่อผสม 6. หนังสืออิเล็กทรอนิกส์แบบหนังสือหลากหลาย 7. หนังสืออิเล็กทรอนิกส์แบบหนังสือเชื่อมโยง 8. หนังสืออิเล็กทรอนิกส์แบบหนังสืออัจฉริยะ 9. หนังสืออิเล็กทรอนิกส์แบบสื่อหนังสือทางไกล 10. หนังสืออิเล็กทรอนิกส์แบบหนังสือไซเบอร์สเปซ โปรแกรมที่ใช้สร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ 1. โปรแกรมเดสก์ท็อปออโต้ เป็นโปรแกรมสำหรับสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่ได้รับความนิยม ซึ่งสามารถพิมพ์ข้อความใส่รูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว ไฟล์ SWF วิดีโอ และยังสามารถนำเข้าไฟล์ PDF ได้ 2. โปรแกรม Flip Album เป็นโปรแกรมสำหรับสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งสามารถพิมพ์ข้อความในรูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว โปรแกรม Flash Album Deluxe เป็นซอฟต์แวร์ในโปรแกรมสำหรับการสร้างอัลบั้มภาพดิจิทัลที่มีเครื่องมือต่าง ๆ ที่สามารถสร้างได้อย่างรวดเร็ว โปรแกรม Flip PDF Professional เป็นโปรแกรมสำหรับสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งสามารถพิมพ์ข้อความ ใส่รูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว ไฟล์ SWF วิดีโอ และยังสามารถนำเข้าไฟล์ PDF ได้ ทั้งยังสามารถสร้างไฟล์หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเว็บเพจ HTML การทำแผ่นซีดีที่เปิดอัตโนมัติ
ประโยชน์และเทคโนโลยีที่พัฒนา เพื่อให้บุคคลสามารถพัฒนาศักยภาพตนเองได้อย่างเต็มความสามารถและมีความพร้อมในการดำรงอยู่ในสังคมไทย ซึ่งเป็นสังคมฐานความรู้ที่การเรียนรู้ความรู้และนวัตกรรมเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนา จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเสริมสร้างฐานความรู้ที่เข้มแข็งให้กับประเทศเพื่อความสามารถในการปรับตัวรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง โดยส่งเสริมและสร้างสภาพการให้คนไทยทุกคนมีสิทธิและความเสมอภาคในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ข้อดีของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ช่วยให้ผู้เรียนสามารถย้อนกลับเพื่อทบทวนบทเรียนหากไม่เข้าใจและสามารถเลือกเรียนได้ตามกาลเวลาและสถานที่ที่ตนเองสะดวก 2. สามารถตอบสนองที่รวดเร็วของคอมพิวเตอร์ที่ให้ทั้งสีสันภาพและเสียงทำให้เกิดความตื่นเต้นและไม่เบื่อหน่าย 3. ช่วยให้การเรียนมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ในแง่ที่ลดเวลาค่าใช้จ่ายสนองความต้องการและความสามารถของบุคคล 4. ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนหัวข้อที่สนใจข้อใดก่อนก็ได้ และสามารถย้อนกลับไปกลับมาในเอกสารได้ 5. สามารถแสดงทั้งข้อความ ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว และเสียงได้พร้อมกัน 6. การจัดเก็บข้อมูลจะสามารถเก็บไฟล์แยกระหว่างตัวอักษร ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว และเสียง โดยใช้แท็บไฟล์เป็นศูนย์รวมและเรียกมาใช้ร่วมกันได้ 7. สามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขเพิ่มเติมข้อมูลได้ง่ายสะดวกและรวดเร็ว 8. ผู้เรียนสามารถค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันกับเรื่องที่กำลังศึกษาจากแฟ้มเอกสารอื่นๆ ที่เชื่อมโยงอยู่ได้อย่างไม่จำกัด 9. เสริมสร้างให้ผู้เรียนเป็นผู้มีเหตุผล มีความคิดและทัศนคติที่เป็น logical เพราะการโต้ตอบกับเครื่องคอมพิวเตอร์ผู้เรียนจะต้องทำอย่างมีขั้นตอนมีระเบียบ 10. ผู้เรียนสามารถบูรณาการการเรียนการสอนในวิชาต่างๆ เข้าด้วยกันได้อย่างเกี่ยวเนื่อง 11 ครูมีเวลาติดตามและตรวจสอบความก้าวหน้าของผู้เรียนแต่ละคนได้มากขึ้น ข้อเสียของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ต้องอาศัยพลังงานในการอ่านตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่ เสียสุขภาพสายตาจากการได้รับแสงจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ขาดความรู้สึกหรืออรรถรสหรือความคลาสสิก แนวโน้มการพัฒนาต่อไปของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ คือจะทำให้เนื้อหาเข้าถึงทุกช่วงทุกวัยและนำมาใช้งานอย่างจริงจังเพื่อลดการทำลายต้นไม้ เช่น ใช้แทนหนังสือสำหรับเรียนหนังสือเป็นต้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ